หัวคะน้าไม่พอแบก มันต้องท่วมแดกขึ้นไป โอ้โห ดูน้ำ ดูน้ำนี่ไหลมานี่ นี่ของตาทัน ไหลอ้าวมานี่เลย หัวคะน้าไม่พอแบกครับผม เชื่อว่าน้ำมากขนาดนี้อยู่ไม่นานก็แห้งไปและไอ้น้ำไหลเอื่อยๆจะอยู่อีกนาน เราสู้ได้แค่น้ำไหลเอื่อยๆน้ำมากขนาดนี้ไปดูให้เห็นถึงคันนู้นดีกว่า โอ้โห ขนาดแมคโครขุดเนี่ย ดินไปหมดเลย ถนนพังเลยอะ ถนนพังเลยดูนี่ <laughs> ดูให้เห็นกับตาสิ โอ้โห น้ำกัดเขาเลย แรงขนาดนี้เลย ไหลอ้าว ก็ยังดีก็ยังดีนะ ไหลเต็มเมืองเลยครับผม นี่น้ำจากเขาวงลงมาเนี่ย น้ำจากเขาลูกนั้นนะ ไหลลงมา เยอะขนาดนี้เลย เยอะจริงๆ ร่องระบายน้ำก็ระบายได้อยู่ แต่มันก็ระบายไม่ทันเพราะปริมาณน้ำมันมาก มันก็เลยแดกขึ้นมาเนี่ย กัดถนนขาดหมดเลย ถ้ามันไม่มากเท่าไหร่มันก็ประคองได้อยู่ แต่ตอนนี้ดินเราไปหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ย <coughs> นี่ยืนบนถนนนะเนี่ย เกือบครึ่งแข้งอ่ะ ตอนนี้ก็ได้แค่รอเนาะ รอให้น้ำมันยุบไป อย่างน้อยน้ำเราก็จะแห้งก่อนคนอื่นเขาอยู่นะ มันมีช่องท้ายให้ลง อย่างนี้ก็ต้องเสริมถนนอีก พายุอะไรเนี่ย ตกหนักจริงๆ 17 18 โอเคครับ ทุกคน พอแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ